หากคุณตกจากที่สูงมากๆให้ลองเลียนแบบท่าของนักกระโดดร่มคุณควรคว่ำหัวและหน้าอกของคุณลงกางแขนและขาแล้วงอทำมุม 90 องศาถ้าเป็นไปได้ให้เลือกสถานที่ที่จะตกพุ่มไม้หรือหญ้าแห้งก็อาจรองรับการตกของคุณได้ ผิวน้ำจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อคุณตกจากที่สูงไม่เกิน 45 เมตร ก่อนลงพยายามจัดท่าลำตัวในแนวตั้งจำไว้ว่าการตกแบบคว่ำหน้าดีกว่าการตกแบบหงายหลังเสมอเอาแขนกุมหัวและคอไว้เพื่อป้องกัน ที่จริงแล้วถึงทำท่าพวกนี้ไปก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกแต่คุณจะทำอะไรได้บ้างก่อนที่พวกเขาจะตั้งชื่อหลุมตามชื่อคุณแต่ถ้าคุณกำลังดิ่งลงจากหน้าผาให้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อแยกการตกออกเป็นขั้นๆยิ่งสั้นเท่าไหร่ก็ยิ่งดีการตกแต่ละครั้งเหล่านี้จะดูดซับแรงกระแทกบางส่วนของการตกได้ด้วยวิธีนี้คุณจะมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นมาก พยายามคว้าวัตถุที่แข็งแรงเช่นพุ่มไม้หรือก้อนหินระหว่างทางที่ร่วงไปด้านล่างมันจะทำให้คุณร่วงช้าลงถ้าคุณเห็นท่อนไม้หรือแผ่นไม้ให้คว้าไว้ด้วยเพราะอาจช่วยชะลอการกระแทกพื้นของคุณที่สำคัญที่สุดอย่าเกรงตัวมันอาจเป็นอันตรายต่ออวัยวะภายในของคุณเอามือปิดหัวไว้และพยายามงอเข่าเล็กน้อยในความเป็นจริงเมื่อคุณตกกระแทกทุกอย่างในตัวคุณก็จะงอเล็กน้อยทั้งนั้นแหละแต่เฮ้ยังไงคุณก็ต้องลองดู หากอาคารที่คุณอยู่พังลงมาและคุณลงเอยอยู่ใต้กองเศษซากปรักหักพังอย่าพยายามเสียขวัญใช่งานหลักของคุณในตอนนี้คือการปกป้องอวัยวะที่ช่วยหายใจและทำให้เหลืออากาศให้หายใจได้นานที่สุดหากมีที่ว่างเพียงพอให้ถอดเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อยืดออกแล้วมัดท่อนล่างเป็นปมจากนั้นใส่กลับไปที่หัวของคุณผ่านคอเสื้อเพื่อให้ปมอยู่ด้านบนของหัวคุณจะได้ฮูดชั่วคราวที่จะช่วยปกป้องใบหน้าของคุณจากฝุ่นทรายและเศษผงต่างๆนอกจากนี้ยังทำให้คุณได้ออกซิเจนเล็กน้อยในขณะที่คุณพยายามกลับขึ้นสู่ด้านบน หากคุณติดอยู่ในลิฟต์ที่กำลังตกให้นอนหงายและพยายามใช้พื้นที่ให้มากที่สุดไขมันในร่างกายและกล้ามเนื้อของคุณถูกกดอัดได้พวกมันจะดูดซับแรงกระแทกบางส่วนถ้าคุณนอนราบไม่ได้ให้นั่งบนพื้นก็ยังดีกว่ายืนหลังของคุณจะทำหน้าที่เหมือนถุงลมนิรภัยในรถยนต์แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทำท่าไหนก็ตามให้เอามือบังหัวของคุณไว้วิธีที่ดีที่สุดคือป้องแขนข้างหนึ่งไว้ข้างหน้าและอีกข้างบังไว้ที่หลังคอ หากคุณหลงป่าก่อนอื่นก็ให้หาน้ำลองดูพื้นที่ต่ำหากเห็นภูเขาให้มองหาน้ำที่เชิงเขาและถ้าคุณรองน้ำฝนได้อย่าปล่อยให้อยู่ในภาชนะนานเกินไปเพราะน้ำอาจเสียได้ ลองดูพวกมดที่ไต่ตามต้นไม้พวกมันมีแนวโน้มที่จะเดินไปยังแหล่งที่มีความชื้นภายในต้นไม้ขวดน้ำก็ช่วยให้คุณจุดไฟได้หากคุณวางไว้ใต้แสงแดดโดยตรงเป็นเวลานานพอขวดจะทำหน้าที่เป็นเลนรวบรวมความร้อนทั้งหมดไว้ในจุดเดียว ใช้ไฟและควันเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ คลุมเปลวไฟด้วยกิ่งไม้ใหญ่ๆหรือกระทะประมาณ 3-4 วินาที นั่นจะทำให้มีควันมากพอ จากนั้นปล่อยให้ควันฟุ้งกระจาย หากคุณตกลงไปในน้ำแข็ง ให้พยายามกลับไปที่ขอบน้ำแข็ง อย่าดึงตัวเองขึ้นด้วยการคว้า ขอบมันจะแตกออกเรื่อยๆ และจะทำให้คุณเหนื่อยล้าได้ในเวลาไม่นานเตะขาของคุณจนกว่าร่างกายของคุณจะอยู่ในแนวนอนในน้ำ หลังจากนั้นให้ขึ้นจากน้ำและขึ้นมาบนแผ่นน้ำแข็ง เมื่อคุณขึ้นมาได้แล้วอย่าลุกขึ้นยืน น้ำหนักของคุณควรกระจายไปในพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีโอกาสที่น้ำแข็งจะแตก แล้วเริ่มกลิ้งเข้าหาฝั่งเหมือนแมวน้ำ หากคุณเป็นตะคริวขณะว่ายน้ำ ให้พยายามพลิกตัวและลอยตัวแบบนี้นวดส่วนล่างของเท้าหรือส่วนของขาที่รู้สึกตึง หากคุณเป็นตะคริวที่หลังขา ให้งอเข่าแล้วดึงเข้าหาหน้าอก คุณควรลอยตัวแบบหงายหลังอยู่ได้ พยายามบรรเทาอาการตะคริวโดยดึงนิ้วเท้าขึ้น หากคุณอยู่ในอาคารที่ถูกไฟไหม้ ให้อยู่ในที่ต่ำและคลานไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด ควันมักจะลอยขึ้นไปบนเพดาน นั่นเป็นเหตุผลที่การหมอบคลานอาจทำให้คุณไม่หายใจเอาควันเข้าไป หากคุณมีผ้าหรือผ้าเช็ดหน้า ให้เอามาปิดปากของคุณไว้ มันจะทำหน้าที่ช่วยกรองควัน นอนลงบนพื้นและกลิ้งตัวไปมา หากเสื้อของคุณติดไฟ หากคุณมีถังดับเพลิง ให้เล็งไปที่ฐานของเปลวไฟ มันจะได้ผลดีกว่ามาก และจำไว้ว่าหากคุณทุบหน้าต่างแตกก็เท่ากับว่าคุณปล่อยออกซิเจนเข้ามามากขึ้น ซึ่งจะทำให้ไฟโหมแรงขึ้นและนี่คือสิ่งที่คุณควรทำเพื่อความปลอดภัยในช่วงเกิดภัยธรรมชาติ หากคุณเห็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขณะที่คุณอยู่ข้างนอก ให้อยู่ห่างจากลำธาร ท่อระบายน้ำหรือแม่น้ำ พยายามอยู่ในที่สูงขึ้น หากคุณติดอยู่ที่บ้าน ให้ย้ายไปที่หลังคา ถ้าคุณคิดว่ามันปลอดภัยพอ หากพายุทอร์นาโดเคลื่อนเข้ามาหาคุณ และคุณไม่มีเวลาหลบหนี ให้หาคูน้ำหรือที่ต่ำๆนอนลง และใช้มือหรือเสื้อผ้าบังหัวไว้หากเกิดพายุทอร์นาโดขณะที่คุณอยู่ในบ้าน และไม่มีห้องใต้ดินในบ้าน ให้หลบในอ่างอาบน้ำ ใช้หมอนเพื่อป้องกันหัวของคุณ จากเศษวัสดุที่อาจหล่นลงมา ท่อประปาในผนังห้องน้ำช่วยเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างให้กับห้องน้ำ แต่ถ้าห้องน้ำของคุณมีหน้าต่าง หรือผนังที่หันหน้าไปทางด้านนอก ให้เลือกที่ที่ปลอดภัยกว่า เช่น ตู้เสื้อผ้า ยิ่งมีกำแพงแยกคุณจากพายุทอร์นาโดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น หากคุณออกไปข้างนอกในช่วงที่มีพายุ และคุณรู้สึกได้ว่าขนลุก นั่นเป็นสัญญาณที่แสดงให้รู้ว่ากำลังเกิดฟ้าผ่า ผิวของคุณอาจเริ่มรู้สึกคัน และคุณน่าจะได้ยินเสียงคลิกหรือเสียงหึ่งหึ่งหมอบลงทันที และเอาหัวซุกไว้ระหว่างเข่า แต่ถึงแม้คุณควรจะหมอบต่ำมาก ก็อย่านอนราบ สิ่งเดียวที่สัมผัสพื้นควรเป็นจมูกเท้าของคุณ ให้ส้นเท้าชิดกัน เมื่อทำแบบนี้กระแสไฟฟ้าจะพุ่งไปที่เท้าข้างหนึ่ง และไหลออกไปจากอีกข้างหนึ่ง แทนที่จะวิ่งไปทั่วร่างกายของคุณ นอกจากนี้คุณควรเอามือปิดหูไว้ด้วย เพื่อป้องกันการสูญเสียการได้ยิน หากคุณหลงในทะเลทรายให้เดินทางในช่วงเช้าตรู่ มันจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความร้อนส่วนใหญ่ได้ หากคุณเห็นเนินเขาหรือพื้นที่สูง ให้ปีนขึ้นไปและมองไปรอบๆ คุณอาจเห็นต้นไม้เขียวขจี อาคารหรือถนนก็ได้ คุณจะไม่มีโอกาสทำแบบนั้นในตอนกลางคืน สัตว์ในทะเลทรายหลายชนิดออกล่าหลังพระอาทิตย์ตก และนี่คือวิธีที่คุณควรปฏิบัติกับสัตว์ป่าหากกระทิงกำลังพุ่งเข้าใส่คุณ ให้หยุดนิ่งจนกว่ามันจะเข้ามาใกล้ จากนั้นโยนเสื้อผ้าไปในทิศทางตรงกันข้าม กระทิงตอบสนองต่อการเคลื่อนไหว การขว้างหมวกหรือเสื้อออกจากตัวคุณ จะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของมัน มันจะไล่ตามวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ หากฉลามกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณ อย่าว่ายน้ำหนีด้วยความตื่นตระหนก คุณจะดูเหมือนของที่มันอยากกิน รอจนกว่าฉลามจะเข้ามาใกล้ และเริ่มชกมันเล็งไปที่ตา จมูก และเหงือก บริเวณเหล่านี้เป็นพื้นที่บอบบางในร่างกายของฉลาม หากคุณพบฝูงหมาที่ไม่เป็นมิตร ให้เบี่ยงเบนความสนใจของพวกมัน และเดินออกมาเงียบๆ หากหมาตัวใดตัวหนึ่งยังคงพุ่งเข้าหาคุณ ให้ถืออะไรไว้สักอย่างเพื่อกั้นตัวคุณกับขากรรไกรของมันไว้ ตอนนี้สมมุติว่าคุณไปรบกวนฝูงผึ้งโดยไม่ได้ตั้งใจ และพวกมันกำลังไล่ตามคุณ วิ่งเป็นเส้นตรงให้เร็วที่สุดจนกว่าพวกมันจะหยุดไล่คุณ ทางเลือกที่ดีกว่าคือหาที่หลบภัย อาจเป็นรถ บ้าน หรือแม้แต่ห้องน้ำสาธารณะ แล้วซ่อนตัวอยู่ข้างใน ตอนนี้ถ้าคุณบังเอิญไปเจอหมี แนะนำตัวซะ ไม่ใช่สิ จริงๆแล้วทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร หากมันเป็นหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ให้ล้มลงและแกล้งตาย ไม่น่าจะยากนะ แต่ถ้าเป็นหมีดำตัวเล็ก ซึ่งไม่ค่อยโจมตีผู้คน การตะโกนและทำให้ตัวเองดูใหญ่ขึ้นก็อาจช่วยได้คุณอาจพยายามไล่หมีด้วยการทำเป็นจะโยนของใส่มัน ถ้าคุณเจองูพยายามเงียบให้มากที่สุด ถ้ามีโอกาสที่จะเดินหนีได้ก็หนีเลย แต่ถ้าคุณหลีกเลี่ยงสัตว์เลื้อยคลานไม่ได้ การขึ้นเสียง เอาไม้สองท่อนมาตีกัน หรือกระทืบเท้า อาจทำให้มันล่าถอยไปได้ แม้ว่างูจะไม่มีหูที่มองเห็นได้ แต่มันก็ไวต่อการสั่นสะเทือน และถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณในวันเดียวกัน ให้โทรหาคนที่บันทึกสถิติกินเนสด้วยล่ะ ฉันว่าคุณได้สร้างสถิติบางอย่างขึ้นมาแล้วนะ